ได้ ทุกอย่างหยุดนิ่ง เป็นท่าเดิมท่าเดียว เลขที่นับนับต่อไป ห้ามขยับเลย นิ่งมาก นิ่งที่สุด ลองนั่งดูบนเตียงนั้น นอนไปสักพัก
ได้
ได้ประสบการณ์
เหมือนแบบเราได้รู้สถานการณ์ต่างๆ ว่าตอนนี้มันต้องทำยังไงค่ะ แล้วก็
อ่ะพี่ฟูตามพี่ฟู
ได้ความรู้แล้วก็เกี่ยวกับข้อผิดพลาดครับ อย่างเช่น แบบบทผมอารมณ์ไม่ได้ครับก็ปรับปรุงครับ โอ้ตัวละคร
การสวมบทบาทค่ะ
ได้ลองได้ไปลองเป็นตัวละครนั้น
ได้ลอง ใช่ค่ะ
หลักๆเลยก็คืออะไร ก็คือการที่เรา imitate หรือเลียนแบบ character ของสัตว์ต่างๆนั้น อย่างที่พี่แจนบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นสัตว์นั้น เพื่อที่จะเรียนรู้เขา เรามีวิธีการหลากหลายมากเลยในการที่จะเรียนรู้ลักษณะท่าทางของสัตว์ต่างๆ observation แล้วเราก็จำจำเสร็จปุ๊บเราเลียนแบบ แล้วก็ดึง character ที่สำคัญนั้นออกมา แล้วก็เอามาใช้ในการแสดง นะ เออ นั่นแหละจ้า